และวันนี้ห้องข่าวบันเทิงของเรามีแขกรับเชิญครับ เป็นคุณแม่สายสตรองทำงานราชงานหลวงเก่งที่สุดเลยและใจบุญอีกต่างหากทำงานหนักขนาดนี้ดูแลตัวเองอย่างไรครับ ต้องถามท่านเลยดีกว่านะฮะ ถามเธอคนนี้ครับ พี่บุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
พี่บุ๋
ับ
สวัสดีค่ะ
มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
หนูไม่อยากถามเรื่องอะไรทั้งสิ้น เมื่อวานเนี่ยค่ะเป็นที่ฮือฮามากเลย
<laughs>
ไปไหนมาคะ
ค่ะ ไปออกรางวัลสลากกินแบ่งมาค่ะ
อ๋
ยิ้มแย้มแจ่ม
ไปตรวจสอบ
อ
ไปตรวจสอบค่ะ
เอ้า
อ่าเราต้องไปดูค่ะว่าล็อกจริงไหมล็อกได้หรือเปล่า
โปร่งใสหรือเปล่า
โปร่งใสหรือเปล่าสำรวจเอามือควานเองทุกทุกขั้นตอนเลยนะ
อ๋อเหรอครับ
อืม
ใช่แล้วก็ถึงขนาดที่ว่าเป็นคนหนึ่งน่าจะเป็นคนที่ออกรางวัลที่ไม่นิ่งที่สุดตั้งแต่ในประวัติศาสตร์มา
แล้ว
ใช่
ใช่
ตาพี่วอกแวกมาก ไม่รู้มองอะไรค่ะ
<laughs> ก็มองว่าเลขมันลูกบอลน่ะมันตกใช่ไหมมันยกสุดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อ คือมีแอบใส่หรือเปล่ามีการ
อ๋อ
อ่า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 
แปะอะไรยังไงหรือเปล่าแล้วเป็นไงครับ ไปดูมาแล้ว
ยากมากเลยนะ
ยากมาก อืม
ยากมากเลยนะแล้วเจ้าหน้าที่เองเขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในตอนออกรางวัลเลยมีแต่ส่วนกรรมการที่โดนเชิญไปเท่านั้นเอง
อ๋อ
อ๋อเหรอครับ
พี่บุ๋มคะ
เออ
ไปไปคนนี้ได้ไหมคะ
เออคือคือพี่ก็บอกสาวๆแล้วนะคะ ในส่วนที่การหมุนนะคะบอกหมุนให้แรงขึ้นกว่านี้ได้ไหมให้มันคะเข้ากันอย่างเงี้ยนะคะบอกว่าพี่เป็นความหวังของของหมู่บ้านมามาบอกกับทุกคนว่าน้องๆคะหมุนแรงขึ้นกว่านี้นิดนึงคือน้องอ่ะชุดเขาตึงค่ะอันนี้ขอเอาเอาเบื้องหลังมาบอกเลยนะชุดเขาตึงแล้วแขนอ่ะยืดได้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเลยขยับได้ไม่ได
สุดอยู่แค่นี้
อ๋อ
้
อ่าก็เลยแล้วอีกอย่างนึงเขาโดนสอนมาว่าให้หลังตรงหน้าตรงและให้หมุนแขนสุดแค่นี้ค่ะ
เออ ต้องสวยด้วย อ๋
อ๋อ
มันเลยทำได้แค่นี้เขาจะไม่เหมือนพวกเราหรอกที่จะหมุนแบบ
อ ครับ <laughs> ให้เต็มที่ให้ตื่นเต้น
อย่างเงี้ยเนาะเออ
นะฮะ
เมื่อวานพี่บุ๋มไป้พี่บุ๋มเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่กองสลากไหมคะ
ไม่ได เจอค่ะ
มีคำถามจากทางบ้านหมู่บ้านฝากมาไหมคะ
ทำไมขายเกินแปดสิบ
<laughs>
แล้วท่านผู้ใหญ่ว่าไงคะ
เออ
ผมเองก็ซื้อไม่เกินร้อย
อ๋อ
อ๋อเหรอครับ
เออ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยสลากกินแบ่งเนี่ยค่ะมันมีจำนวนจำกัดเท่า
เออ
ค่ะ
เพราะว่าเลขมันมีหกหลักอยู่แค่นี้แต่จำนวนคนขายตอนนี้มันเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าด้วยสภาวะการโควิดที่คนตกงานหรือว่าการขายสลากกินแบ่งเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาสืบประวัติ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
ไม่ต้องมาดูหน้าตาดังนั้นคนก็จะหันไปขายกันเยอะมากขึ้นก็คือรับกันเป็นทอดๆอ่าถ้าหนูรับ
อ๋อ
อ๋อ
มาราคานี้บุ๋มรับมาอีกราคานึงฉันก็ขายเต็มสิเพราะว่าฉันไม่ต้องไปเดินขาย
ครับ
อืม
อ่ะแล้วบุ๋มก็ขายให้ตุ๊กกี้ต่ออีกทอดหนึ่งมันก็ราคาเลยบวกเพิ่มกันมาอย่าง
ค่ะ
มันเลยนั่น
นี้ค่ะ
เอา
ไป
ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเราอยู่ว่าถ้าใครขายเกินราคาที่เราไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อ
อ๋อ นี่ไงความพอใจ
อืม
อ๋อนะฮะ
เราอยากซื้อเท่าไหร่อยู่ที่เงินเรา
ซึ่งภาครัฐก็พยายามดูแลอยู่ตอนนี้นะ
ใช่
ใช
ใช
ฮะ
่
่
อ่ะ สรุปแล้วคือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีการโกงอะไรทุกอย่างโปร่งใส
คือคือที่บุ๋มดูนะในส่วนของบุ๋มเลยนะโปร่งใส
อืม
ครับผม
ในส่วนของบุ๋มค่ะ
พี่บุ๋มไปทุกงานจริงๆเนาะ
นะ ทุกงาน
เอาจริงๆพี่
ค่ะ
ต่างจังหวัด
พี่เคยนั่งนึกว่าทำไมฉันแข็งแรงอย่างนี้จังเลย ฉันไปมาหมดแล้วนะเอาจริง
ครับ
แต่จริงๆถ้าย้อนอดีตนะทุกคนลองสังเกตดูสองปีที่แล้วบุ๋มทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ
เออเออ
สองปีที่แล้วไม่มีภาพผมลงพื้นที่ไม่มีภาพอะไรเลยเพราะว่า ที่กลับมาดูแลลุยงานทำกิจกรรมต่างๆได้พวกพี่กลับมาใส่ใจและหันมาดูแลตัวเอง
ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยพี่มีปัญหาข้อเข่าไม่สามารถนั่งย่ออย่างนี้คือของที่แพ็คอย่างเงี้ยเป็นพันถุงนะ
ค่ะ
โอ
อันนี้คือต้องใช้น้ำหนักเข่าในการลงถูกไหม
้
ค่ะ
ครับ
การแบกของอย่างเงี้ยในการลงใช้กำลังเต็มๆนี่คือกระสอบข้าวสารค่ะบุ๋มสามารถทำอย่างนี้ได้แต่ก่อนทำแบบนี้ไม่ได้เลยเพราะ
โอ้โฮ
อา
เวลาจะลงพื้นที่แต่ละครั้งเราต้องไม่ได้คำนึงถึงว่าระยะทางในการเดินทางไกลๆเท่านั้น
ค่ะ
เข้าห้องน้ำยังไง
อ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยคุกเข่าเด็กเป็นร้อย
า
โอ้โฮ
คนทั้งหมู่บ้านนะมาหาพี่น่ะ
อ
ครับ
เออแล้วยืนนั่งแจกของยังไงไปห้องน้ำต่างจังหวัดเข้ายังไงจะนั่งยองๆทีนึงก็โอยทีนึง
ืม โอ้อืม
จะลุกขึ้นมาทีก็โอยทีนึงโอยสองรอบเลยนะจะไปวัดนั่งสมาธิอะไรนานๆก็ไม่ได้
อืม
อืม
ครับ
ก็เลยกินยาแก้ปวดเพราะเราคิดว่าเออมันก็ช่วยแก้ได้แต่ผลปรากฏว่าพอยามันหมดฤทธิ์มันก็กลับมาปวดใหม่
เดี๋ยวทุเลาได้
โอ้โฮ
แล้วกินยาแก้ปวดนานๆมันก็ไม่ดีกับตับกับไต
ไต
ใช่
อ่ะ
อืม
เลยครับ
ถูกไหมเราก็เลยนึกถึงอ่ะถ้าเป็นเรื่องของกระดูกหรือว่าจะกินแคลเซียม
เออ
แต่พอมาศึกษาจริงๆนะคุณผู้ชมแคลเซียมอย่างเดียวกินไม่ดีกระดูกงอกได้อีกต่างหากนะต้อง
อ๋อ
อ๋อ
ระวังทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียของมันหมดค่ะแต่ที่สำคัญคือการปวดของกระดูกเนี่ยจริงๆไม่ได้อยู่ที่กระดูกกระดูกอยู่ที่อย่างนี้เวลามันชนกันเพราะมันชนกันเพราะไอ้ตรงไขข้อตรงกลางเนี่ยมันหายไปกระดูกมันเลยชนกัน
ครับ อ้อ
อ๋อ
ด้วยสาเหตุหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นแต่ก่อนหนักแปดสิบกว่าเลยนะ
ค่ะ ๆ
อืม
อ่ามีลูกแล้วนะคะพอเรามีลูกแล้วเนี่ยร่างกายมันก็ให้ลูกไปหมดเลยผู้หญิงอะนะ
อืม
ครับ
แล้วยังไม่พอจากการใช้งานคุณถ้าเกิดใครที่ยืนขายของเป็นชั่วโมงชั่วโมงตั้งแต่เช้าแบบอยู่หน้าเคาน์เตอร์ยืนขายข้าวขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวแกง
ครับ
การยืนเป็นชั่วโมงชั่วโมงไขข้อมันก็เสื่อม
ค่ะ
เออจริง
เหมือนกันที่ผมทำงานพิธีกรบุ๋มลงพื้นที่บุ๋มทำอะไรก็ตามไขข้อเราก็เสื่อม
ส้นสูงอีก
อืม
ใช่เราก็เลยกลับมานั่งดูแลตัวเองสิ่งหนึ่งที่บุ๋มตกใจก็คือว่าเอ๊ะบุ๋มเปิด ไอ จี แล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่งน้ำหนักเยอะกว่าเราแต่ทำไมไปวิ่งมาราธอนได้
เอ๊ย
โอ้ เหรอครับ?
นั่นคือพี่หนูแหม่มสุริวิภา
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่หนูแหม่มสุริวิภาบุ๋มก็เลยไปถึงบ้านพี่หนูแหม่มและบุ๋มก็เจอเจ้ากล่องนี้จริงๆค่ะแต่เป็นรุ่นก่อนหน้านี้ด้วยนะ
อืม
รุ่นก่อนหน้านี้อยู่ในห้องครัวจริงๆแล้วบุ๋มก็มองพี่หนูแหม่มกินจริงใช่ไหม
อืม
อืม
เออ
ช่วยจริงใช่ไหมพี่หนูแหม่มบอกก็ดูพี่สิน้ำหนักตัวเยอะกว่าบุ๋มแต่วิ่งมาราธอนได้
อืม
ผมก็เอาละ
โอ้โฮ เป็นกิโล
ฉันมีความหวังกับชีวิตและ
อืม
ๆเออ
กลับมาบุ๋มอย่างนี้เลยค่ะเอากล่องที่บ้านพี่หนูแหม่มเนี่ยแหละค่ะมากิน แล้วก็นี่เลยค่ะวันละแต่จริงๆเขาให้กินวันละซองแ
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
ต่บุ๋มมีอาการแล้วบุ๋มเลยกินวันละสองซองถามว่านี่คืออะไรนี่คือคอลลาเจนผสมแคลเซียมเจ้าแรกๆของเมืองไทยที่ใส่สองอย่างในซองเดียวกันที่คุณไม่ต้องไปหาคอลลาเจนกล่องหนึ่งแคลเซียมกล่องหนึ่งให้เสียเวลาและยังไม่พอการที่ไขข้อคุณจะมีในนี้ได้เนี่ยที่มันจะช่วยเติมไขข้อคุณได้เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
มันต้องมีส่วนผสมหลากหลายอย่าง
อืม
อ๋อ
ที่เขาคำนวณสูตรมาและบุ๋มเองด้วยความเป็นด็อกเตอร์ดิฉันก็ต้องดูว่าเขาใส่อะไรไว้ในนี้ไม่ใช่เอะอะก็จะกิน
ค่ะ
อืม
คุณคะเมื่อมีคอลลาเจนคอลลาเจนต้องเป็น type ทู
อืม
type ทูเนี่ยคือประเภทที่สองแต่ถามว่าชนิดที่หนึ่งมีไหมมีค่ะ เขาใส่ในนี้ด้วยทั้งชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สองเพื่อดูแลทุกอย่างของร่างกายและไขข้อโดยตรง
อืม
อืม
ยังไม่พอการจะกินคอลลาเจนได้ดีต้องมีวิตามินซีอยู่ในนั้นเพื่อในการดูดซึมคุณจะกินคอลลาเจนเปล่าๆไม่ได้
อืม ค่ะ
และยังไม่พอเพื่อดูแลเรื่องของไขข้อคุณต้องดูแลในเรื่องของแคลเซียมแคลเซียมอย่างเดียวไม่พอคุณต้องมีวิตามินดีอยู่ในนั้นเ
เออ
โอ้
พื่อช่วยในการดูดซึมอีกต่างหากอย่าซื้อแต่แคลเซียมอย่างเดียวเ
โอ้มันหลายตัว
ค่ะ
ขาคำนวณมาให้แล้วและยังไม่พออีก
อืม
เพื่อกระดูกและข้อต้องมีวิตามินเคซึ่งในนี้เขาใส่วิตามินเคเข้าไปด้วยค่ะดัง
ครับ
อ๋อ
โอ้
นั้นในนี้มีสูตรทุกอย่างครบอยู่ในนั้นรวมถึงผงกระดูกอ่อนปลาฉลามซึ่งยี่ห้ออื่นไม่ใส่เพราะมันแพง
อ้อ
ผงกระดูกอ่อนปลาฉลามคุณเปิด
เออ
Google ได้เลยนะคะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของไขข้อใครที่มีอาการแล้วตัวนี้คือเหมาะที่สุดดังนั้นในนี้ใส่แคลเซียม L-threonate ซึ่งเป็นแคลเซียมที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื
โอ้โฮ
ม
สามารถดูดซึมได้ขนาดนี้ดังนั้นดูแลข้อดูแลกระดูกเต็มๆเลยค่ะและที่สำคัญทานซองเดียวแบบนี้ตัวเดียวจบ
อืม
ในนี้มีทุกอย่างไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลปรับปรุงสูตรเพิ่มแต่ไม่คิดเงินเพิ่มค่ะ
อุ๊ย
อ๋อ
ดังนั้นทานวันละหนึ่งซองสามารถชงกับน้ำเปล่าน้ำชานมกาแฟที่ทุกคนต้องการได้นะคะทานได้หมดเลยไม่ว่าใครที่ควบคุมน้ำตาลหรือผู้สูงอายุแต่ต้องการดูแลไขข้อของตัวเองใส่เข้าไปเพียงแค่หนึ่งซองแบบนี้ต่อวันคุณก็สามารถดูแลตัวเองได้ใช้ระยะเวลาของบุ๋มเนี่ยเข้ากล่องที่สองบุ๋มรู้สึกได้เลยค่ะว่าตัวบุ๋มนะบุ๋มรู้สึกได้เลยค่ะว่าบุ๋มสามารถทำอะไรต่างๆได้เสียงในข้อต่างๆลดลงยืนนานๆเดินนานๆไม่ปวด
โอ้โฮบันได
โอ้โฮบันได
นี่สองร้อยกว่าขั้นที่ฉันเดินรวดเดียวเลยนะ
อ๋อ
โอ้โฮ
มีความสุขอ่ะเพราะชีวิตมันได้เที่ยวค่ะคุณผู้ชม
ครับ
อืม
ค่ะพอมันได้เที่ยวได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ มันมีความสุข
โอ้ มีความสุขค่ะ
จริง
ผู้สูงอายุบางทีไม่บอกว่าปวดนั่นปวดนี่ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บ
อืม
เออ
เสียงลั่นเปาะแปะเปาะแปะพอลั่นไปนานๆมันเริ่มเจ็บมันเริ่มเจ็บมันกลายเป็นความปวดความทรมานอย่ารอให้ถึงตอนนั้นแล้วผู้ใหญ่เองก็ไม่ค่อยบอกแต่เราต้องสังเกตนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นอันนี้ซื้อไปเนี่ยบุ๋มวางกลางบ้านเลยนะให้ทั้งคุณแม่ให้ทั้งใครต่อใครทานหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดคุณ
อืม อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดไม่ต้องโทรมาหาบุ๋มโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือที่ ไลน์ แอด คอลลาเคนโก ฟังดีๆนะคะในตามร้านค้าทั่วไปในช็อปถ้าเกิดคุณไปเจอของคอลลาเคนโกกล่องหนึ่งเนี่ย สามพันสองร้อย บาทแต่โปรนี้คุณจะไม่ได้เลยถ้าคุณไม่ได้ซื้อในรายการนี้ค่ะ
ค่ะ
ในรายการนี้เขาจะซื้อให้อย่างนี้เลยนะคะหนึ่งกล่องแถมให้อีกสองกล่อง
โอ้
ในราคา
โอ้โฮ
สามพันสองร้อย บาทจาก เก้าพันหกร้อย บาทและถ้าเกิดคุณรีบโทรเข้ามาภายในห้าสิบสายแรกคุณจะได้ขนาดพกพาเพิ่มอีกหนึ่งกล่องอย่างนี้
อืม
ยังไม่พอมีกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมิให้อีกหนึ่งใบ
ว้าว
ทั้งหมด ห้า ชิ้นแบบนี้คือคุ้มมากๆหมื่นกว่าบาทเลยนะแต่คุณซื้อในราคาเพียง
ค่ะ
สามพันสองร้อย บาท กินได้ประมาณ สาม เดือนเต็ม
อื้อฮือ
อุ๊ย
ๆสาม เดือนนิดๆเต็มๆเลยนะที่คุณสามารถกินได้ ดูแลตัวเองกันตั้งแต่เนิ่นๆวันนี้ บุ๋มเองให้คุณแม่วัย เจ็ดสิบ ทาน พอคุณแม่ทานปุ๊บนะคะ คุณดิฉันกลับบ้านตกใจ
อา
เป็นไงครับ
แม่ปีนน้ำตกปลูกต้นไม้ค่ะ
โอ้โ
โอ้โ
แกแข็ง
ฮ
ฮ
แรงเกินคาดมากเลยค่ะและรวมถึงลูกสาวด้วยบุ๋มก็ให้น้องอันดามันทาน
อืม ค่ะ
เพราะเขารู้สึกว่าทานแล้วมันไม่มีกลิ่น
อ๋
อ๋อมันไม่เหมือนย
อ่าเด็กๆเด็ก
อ
าอืม
จะกินยากนิดนึงนะคะ
ครับ
ในดาราในวงการอีกหลายต่อหลายคนก็ออกมากล้าที่จะพูดเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นแม่ตุ๊กดวงตา
อืม
ค่ะ
อา
คุณนีน่าอาโนตเชิญยิ้ม
อืม
นะอาเป็ดเชิญยิ้ม แน่นอนค่ะ พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยทานตัวนี้จริงๆเอาชื่อ
ค่ะ
โอ้โฮ
เสียงออกมาการันตีดังนั้นย้ำกันอีกครั้งเลยนะคะ รีบโทรโดยด่วนโดยเฉพาะ ห้าสิบ สายแรกคุณจะได้สิทธิพิเศษสุดๆเลยค่ะหมื่นกว่าบาทนะคะ ในราคาเพียง สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีนะคะ แต่ที่สำคัญคือ สามพันสองร้อย บาทนี้คุณจะได้ หนึ่ง กล่องใหญ่แถมอีก สอง กล่องใหญ่ สาม กล่องเต็มๆแบบนี้ยังไม่พอ ห้าสิบ สายแรกคุณจะได้ขนาดหนึ่งพกพา และกระติกน้ำแบบนี้เก็บอุณหภูมิอีกหนึ่งใบ รับไปเต็มๆเพียง สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือที่ ไลน์ แอด คอลลาเคนโก ย้ำอีกครั้งค่ะ คนที่ควรทานผู้สูงอายุที่มีปัญหาหรือมีอาการข้อเข่าแล้ว
อืม
คนที่ใช้ร่างกายหนักๆยืนนานๆทำกับข้าวนานๆทำงานบ้านนานๆ
อืม
ต่อวันคนที่เริ่มมีเสียงลั่น
ค่ะ
คุณอย่าปล่อยนานๆค่ะ
ครับ
เพราะดิฉันก็เคยปล่อยอย่างนั้น คิดว่ามันแค่เสียงทั่วๆไปแต่มันไม่ใช่
อืม อืม
มันคืออาการแรกเริ่มของการเริ่มมีอาการข้อชนกัน
ข้อ ส อื้อ
ข้อ
อ๋อ
ฮือ
เสื่อมข้อชนกัน
ครับ
วันนี้บุ๋มถึงสามารถทำอะไรต่างๆที่คุณเห็นได้
ค่ะ
ลงพื้นที่
โอ้สุดๆ
แบกของ
ขึ้นบันได
อืม
ช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
ครับ
น้ำท่วมที่ไหนดิฉันก็ไปฝนตกที่ไหนดิฉันก็ไปช่วยเหลือ
ไป ไป
สุดยอด
เด็กๆยากจนแค่ไหนดิฉันก็ลุยได้สลงสลัมดิฉันไปได้หมดเพราะดิฉันกลับมาดูแลตัวเอง
อืม
อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองเหมือนบุ๋มนะ
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด อันนี้กินจริงถึงกล้ามานั่งพูด
ค่ะ
เออ
ไม่นั่งทอล์กสินค้าอื่นๆนะ
อืม
คุณนั่งดูได้ แต่ดิฉันทำไมทอล์กคอลลาเคนโกะมามากกว่า สอง ปี เพราะกินจริงๆและตัวนี้คือตัวที่ปรับสูตรใหม่สุดๆ
ค่ะ
คือใส่วิตามินเคใส่ทุกๆอย่างที่ยี่ห้ออื่นไม่กล้าใส่มากขนาดนี้
อืม
แต่รวมอยู่ในซองเดียวแล้วทานง่าย ดังนั้น หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือที่ ไลน์ แอด คอลลาเคนโกะ สามพันสองร้อย บาท คุณจะได้ สาม กล่องไปเลยเต็มๆแบบนี้ ซึ่งในร้านช็อปคุณซื้อไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หรือนี่เลยค่ะ และ ห้าสิบ สายแรกนะคะ คุณจะได้ขนาดพกพาอีกหนึ่ง และกระติกน้ำอีกหนึ่ง
อื้อฮือ
ดิฉันมีแค่ สองร้อย ใบเท่านั้น
อ๋อ
โอ้ย
บอกเลยแต่ห้าสิบ
ครับ
สายแรกที่จะได้ไป แต่ถ้าวันนี้โทรมาแบบไม่อั้นสายนะ
ค่ะ
ฉันรักตุ๊กกี้ฉันรักน้องอาร์ม
อุ๊ย
ค
<giggles>
วันนี้ฉันให้สำหรับแฟน
รับ
เออ
คลับที่นี่เลย
สาธุค่ะ
โอ้โฮ
เพื่อที่จะได้ให้ แต่มีแค่
สุดยอด
สองร้อย สายที่จะได้กระติกน้ำเท่านั้น
ค่ะ
นอกนอกจากนั้นลูกค้าไม่ให้แล้วค่ะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ดิฉันให้คุณอย่างนี้เลยนะ เพราะดิฉันรัก
ค่ะ
รีบโทรรีบโทรมา
คุณค่ะนี
ค่ะ
เลยนะครับ
น่
วันี่นี้ขอบคุณพี่บุ๋มมากเลยนะครับ นำของดีมาฝากเราอีกแล้ว
ค่ะ ยินดี
สุดยอด
ครับ
ค่ะยินดีค่ะ
เลยค่ะ
โทรเลยคุณผู้ชมครับ